บรรยากาศก่อน check sound พี่น้อง นี่เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ ของผมทุกครั้งเวลามาหน้าเวทีเนาะ มีพ่อพ่อแม่แม่มาถ่านะครับ เด็กน้อยวัย รุ่นเด็กน้อยนะครับฮู้จักพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย อันนี้ฮู้จักพี่อุ๋งอิ๋งป่ะนี่
ฮู้ครับ
ฮะ ฮู้บ่ ฮู้จักบ่
นุ่นอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
อันนี้ไอ้ เจนนท์บอสโจ เจนนท์นะ คุณครูหมอนอิง ถ่ายกับครูหมอนอิง
ครับ ธนาดลไลฟ์สด 24 ชั่วโมงนะครับ บ่ได้สน แล้วแต่สิลิกบ่ลิก ของแท้ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ โอ้ สุดยอด โอ้ ฝุ่นไหม
เจ้า สุดยอดของผม
ฝุ่นไหม
ครับ
สวัสดีครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศก่อน ครับ
ไปนอนหมดครับ
โอ้ มีแต่ของแท้ครับอยู่นี่ สบายใจได้หน้าเวทีวันนี้ มีของแท้
มีแต่ของฮักเต็มปากเลย
สวัสดีครับ อาเจก พ่อฮักแม่ฮักเต็มหน้าเวทีวันนี้
ลูกเธอนี่ทุกอย่าง ประวัติศาสตร์ก็สร้าง ตำนานก็มี เพลงมันก็เพลงตำนาน เพลงหอบฝันมาละ
นี่นะครับ แม่ช่วยกัน ช่วยครับ ประคับประคองประคบประหงมไว้ก่อน
โอ้ย ใครมีนั่นมันได้หรอก เด็กมันมีบุญบารมี เด็กไม่มีบาป ใครเอาบาปให้ลูกใครไม่บอกเลย เด็กเนี่ยเป็นไปถึงหมด จำพูดเลยนะ เด็กมีบุญมีบารมี
ถ่ายรูปเลยลูก
โอ้ วีรบุรุษนาแกก็ถ่าย
เอาตังค์
เดี๋ยวจะไปนั่งเฝ้าดูนะครับ ตอนนี้วีรบุรุษนาแก
นี่ถ่ายให้ดูว่าเนี่ยทีมงานมีแต่พ่อพ่อ พ่อฮักแม่ฮักเต็มหน้าเวทีเลยพี่น้องเอ้ย รับใจเนี่ยเด้อแม่เอ้ย อยู่นี่เด้อ กุหลาบไปอีกอย่างหนึ่งก็จะได้เหลียวเบิ่งจะป้ายกุหลาบ นั่งเบิ่งบ่ได้ อยู่นี่ต้องนอนเบิ่ง นี่ครับเบื้องหลังนะครับ แอดมินช่องเสียนนท์เสียวัดโจนะฮะ ภารกิจนะครับ เป็นมือกล้องแล้วก็เป็นแฟนคลับ
เบื้องหน้าได้บ่จ้า
แฟนคลับเสียนนท์นะครับ นี่ลากสายสิญจน์ไปยังแบง อะ นะครับบรรยากาศความอบอุ่นหน้าเวทีแววตา เด็กน้อยนะครับนี่นะอันนี้คือความภาคภูมิใจนะครับ คำว่าเป็นแบบอย่างของเยาวชนก็เป็นไอดอลนะครับ สายตาแต่ละคนนี่ปลาบปลื้มนะครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก นะครับ นี่เป็นภาพของความอบอุ่น พี่น้อง พ่อฮักแม่ฮักอ้ายะเต็มเวทีเต็มหน้าเวทีนะครับ อันนี้พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับเนี่ยว่าใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ
จานแม่ แห่งพานทอง
วันนี้มาเชียร์ค่ะ
เจ้าแม่พานทอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาญะ
ใครเนี่ย
อันนี้ครับใครครับนี่ ใคร อาญะ เดี๋ยวใจเย็น อันนี้ก็แอดมินช่องนะครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อยุทธลำเพลิน
สวัสดีค่ะ
Official
ป้านาเกีย
สองคนนี่ทา
ว่าวให้มันถึกแน่ซื้อว่าวให้มันถึกแน่ ปาโก้ อันนี้คืออะไรมารอพี่อะไรคะ รอพี่อะไรลูก
อะไรคะ
เบิ่งหน้าก่อนจะเบิ่งหน้าก่อนจะจังไปถาม
อ่ะ
ประมาณย้อนลูกสาวนะ ลูกสาวบ่ทันมาก
ลุกมาพี่ลุกมาพี่ นะ ย่างย่างเกี่ยวกับพุทธอะไรเงี้ยเลย
เดี๋ยวก็มาอันนี้พากันมาใส่นี่ ฮะ
ทหารซ้ายบุรีรัมย์
หันซ้ายบ่เวลาหันซ้าย หัน
หัน
อารันอารัน
แล้วฟังเป็นทหารซ้าย
อันนี้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งนอนดูนะครับนั่งดูไม่ได้อีกจังน้อยก็ได้เบิ่งจะป้ายนะครับ ซ้อมไปซ้อมข้อแข็งข้อแข็งเลย
เรียนพวกเจ้าว่ากันล่ะ จะนั่งเบื้องด่าคนได้ยัง
ทั้งด่าคนทั้งเขาเบียดทั้งเขาเอาดากให้ดม บ่เป็นหยังจังซี่ล่ะ พี่น้องก็มาถ่า อะเนี่ยคือเก่า ทุกคนต่างมีพัดลมมือถือ เป็นของเจ้าของนะครับ ระหว่างนี้ก็ยังไม่เช็คนะครับ ระหว่างรอฝ่ายเทคนิคนะครับ ก็อีหล่าก็รับแขกไปก่อน ตามแผน อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็รอ
ที่ได้วะ
ครับ ช่องนี้ถ้าจะภาพความประทับใจนะ
โอ้ย
นี่ครับ ป๋าโก้นะครับ
จังหลาย อีพออีกจัง